ต่อมหาสมัยสูตรอัทโขอัปาราเทวตาพระกวัโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิเชตวาขีรังเชตวาปริคังอินทขีรังโอหัจจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจากุมาตาสุทันตาสุโสนาคาติ อาทาโคอปาราเทวตาภระคะวะโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิเยเกยจิพุทธทงสารนางคาตาเสนาเตคามิสันติอัปปายะปูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวะกายังปะริปูเรสันติติอาทาโาคพระคะวาพิขูอามันเตศ เยผูเยนะพิขเวทะสัสุโลกาธาโตโสเทวตาสันนิปตตาหนติตทาคตังทัศนายะพิคุสังพันจะเยปิเตพิขเวอะเหสุงอติตะมัทนานัรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมติพระคขวันตานังเอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิบาตตาเหสุงเสยะถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตปิขเวภวิสันติอนาคตามัทนานัารหันโตสัม,มาสัมพุทธ,ธาเตสัมปรภคววนตานังเอตะปรามายะเววทวตาสันนิปาตตาภวิสันติเสยะถาปิไมหังเอตาระหิ อาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานางนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานางนามานิเทจิสามิภิกขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาทุกังมานสิกาโรธาภาสิกสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิขูภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวะอิตถาวจัก ิโลกะมนุกัสามิย um ัตถคุมนาตัสสนาเยสิตาคิร ah ิคะพระรังปะหิตตาสมาหิตาปุโุสีหาวัสสันดีนาโรมาหังสาธิสัมพุโนโอทาตามนัสาสุทธาวิปัสนามาวิราพิโยปัญจสเตยตวา วเนกปิระวัฒเวคาโตอามันตยิสัทถาสาวเกศาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณาถาพิขโวเตจะอาตัปะมะกกรุงสุตตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสนทัสนัง อาเปเกสตามัทธคุงสหัสสังอาทาสัตติงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานะมัทสูงอาเปเกนตามัทธคุงที่สาสภาปุตตาหงตันจัสพังอภิญญายะวาวกคิตวานะจักขุมาตาโตอามันตยิสถังสาวะเกสาเสนรเต เอวกายาอภิกกตตาเตวิชานาถาภิขโวเยวโหหังกิตายิสามิพิราหิอนุปุปภโสสัตตาสหาสสาวยักขาภุมมากาปิระวัทวาอิทิมัโตชุติมโตวันนาวันโตยัสสโนโมทามาหาภิตามุงภิขูนางสันิสิงวัาัง ชาสาหัสสาเหมวตายขานานตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสิสเนโมทมานาอภิกามุงพิกขูนางสามิติงวันนางสาตาคิราติสาหัสสา ยขานานตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยาสัสสินโมธมานาฮภิกามุงพิขูนางสังนเตวะนางอิเจเตโสระสาสาหัสสายขานานตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสสินโมทมานาฮาิกามุงพิขูนางสามีเตวะนาง เวสามิตาปัญจะสะตายะขานานตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสัสิโนโมทามานาอภิกรมุงพิคุนางสันติวะนางกุมภิโรราชะคาหิโกเวปุลัสานิเวสนางพิโยนางสตตะสหัสสังยะขานังปิรุปาสติกุมภิโรราชะคาหิโก โสปาคาสมิจริงวนังปุริมันจาตทิสังราชาทัตาโรโธปาสาสติคันทาพานางอาทิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตาสะพห่าวอินทานามามาหภาภลราอิติมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสโนมธมานาภิกามุมภิกูนางสมิจิงวนัง ทักขีนันจาทิสังราชาวิรุณโหตับปะสาสติกุมพันธานังอธิปเตมหาราชาสัสิโสปุทตาปิตัสสะะหาวอินทนามามหาครา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนางสามิจิงวาณนังปัจจิมันจัติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานางอาทิปฏิมหาราชายัสสสิโสพุทธาปีตสาพาหวอินทนานามาหาตภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโน โมทามนาอภิกามุงพิคูนางสามิสิงวัณห์นาอุตตรันจารที่สังราชากูเวโรตับปัสสาสติยักขานางอาทิตมหาราชายัสสศศิโสอุตตาปิตัสสภพระหวโวอินทานามาภะพราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกรมุงพิคูนางสมิตสิงวัณห์นา ปุริมาทิสังทัตตารถโถทักกิณเน,นวิรุณหะโกปัจ,จิเมณวิรรปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจะตารโรเตมหาราชาสมันตาจะตุโรเทสาทัทันละมานาอัตังโสวันเนกาปีลาว,ทาวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวันจานิกาสัถา มายาคุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหังจันทนโนกามาเสโโจอินุนคันทุนิคันทุจาปนาโทโอโปามันโยจาเท е วสุโตาจามาตาริจิตตาเสนโนจาคันทพโณนาโรราชาชนโนสพโภ อากูปัญจสิโกเจวะติมพารูสุริยวัตนัสสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทามานาอภิกามุมทิขูนังสามิติวนังอาทาคูนาภัสานาคาเวสาราสหตัชชากากัมพัสสัตราอาโคปายาคาสหายาติพิ ยามุนนาทัตะรัาจะอาคูนาคายาสัโนเอราวันโนมหานโคโสาคาสมนิติวนางเยนาขราวไเชสหัสสหรันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวะณามัชชัปตาจิตตาสุปันาอิติเตสนามังอภัยยันตะทานาค ชานมาสิสุปันนโตเกมะมะกาสิภุโทสัญหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสารณะมะกางสุพุทังชิตาวชิระหัตเธนะสามูทางอสุราสิตาภาตโรวาสาวเตเตอิทิมโตยัสัสโนการะกัญชามหาพิสมาอสุรา ขานาเวคัสาเวปาจิตเตโสจิตติจะปหาราโทนโมเจสหสะสตันจะพาลิปุตตานางังสเพเวโรจานามกาสันนายหิตวาคลิงเสนงังลาหูพัทธมุปปาคมุงสามโยธานิพัทันเตพิคูนางสามิติงวะนงัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาคัมุงวารุณาวาุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหะเมตากรุณากายาอาคูเทวายัสสิโนทัศเสตทัศธากายาจัเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยัสสิโน โมทามนาอภิกาุงทิคูนางสามีสิงว่านางเวนทูจเทวาสหะดีจะอาสมาจะทุเวยามาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานักขานิปุรักิตวาอาคูมันทวลาหกา วาสูนางวาสะโวเโสโถสกโกปาคาปุรินทโททเศเตทัสสากายาสเพนนัตตาวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัจิโนโมทามานาอภิกามุงที่คูนางสามิกติวะนางอาทากูสหาูเทวาชาลมามคิติขาริวะ อริทากาจาโลชาจะาอุม,มาปุภานิพาสิโนวารุณาสหาธรรมาจะอาจุตาจะอนานชกาสุเลยารุจิละอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนทัศเสเตทัศสาธกายาสภีน,นานัตนาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขนางสามิเิงวนาสมานามหาสมานามานุษสามานุสสุตตะมาคิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมนโนปะทูศิกาอาฐาคูหะรัปโยเทวาเยจาโลหิตตาวาสิโนปารคามหาปารคา อาคูเทวายสาสสิโนเทเสเ,เตทัสทา,ากายาสเพนนัณต,ตาวันนิโนอินทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสาสสิโนโมธามานาอธิกามงคิปูนางสาวิเตงวันังส,งสุกาก,กะรุมหาอารุณาอาคูเวคณาสาสหะโอทาคะโอคาตะใครหาปาโมขา อาคูเทวาวิจักขนาสตามัตาหาลคชามิสกาจะยสัสสโนทานะยังอาคาปัชุนโนโยธิสาอาภิวสติทัสเสตทัศสธากายาสเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสสโนโมทามาอาภิกามุงพิภูนางสาิติหัวนาง เคมิยาตุสิตายามากัถากาจะยาสิโนสัมพิตการามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาติโนอาคูอาทาคูปารานิมิตาทัศเสตทัสสะทากายาสพเพนานตาวันนิโนอิทธิมันโตชติมันโตวนนาวันโตยสสิโน โมทามานาอภิกามุงพิคูนาสม,มิติวนางสัเทเทตเทวานิกายาสเพนานต,ตาวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชงเย,ยจันเย,ยสัติสาสหาหะปาวุทธ,ธาชาติมัขีรงัง โอคาตินะมนาสวังทะเขโมคาตารังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังจุพมาปารมะโตจะปอุตตาอิทิัยโตสหาสันนังกุมาโลกิโสจะโสปาคะสามิติวะนังสหัสสัพพมาโลกานังมหาพรมมาพิติตถะติ อุปาบันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสท้าเศธะอิสราอูโปเจเกวสาวัติโนเตสังจมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัสเพออกันเตสินเทเทเวสัพรามเกมาลสนาอาพิกานิปาสาการหัสษมันทิยัง เอถาคันหาทาพันาทาถาลาคราเคนะพันธามัตถุโบสามันตาปาริวาเลทามาโวมุนจิธาโกจินังอิติตัทธามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสารังกัตวานะเพระวังยะถาเปา วุสะโกเมโคลฐานยันโตสาวิชุโกตาทาโสปจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตันจสัพังอภพญายะวาวกิตวานาจักุมาตตโตอามันตยิสัทาสาวเกศาสเนวเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิขาวเตจะอาตปะมะกะรง สุตวาพุทธศาสนรสนังวิตะลาเคหิตปกกาโมเนสังโรมัมเปอิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพระยาติตายัสสิโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ